ครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับแอดเปิลมานะครับก็ วันนี้นะครับก็คงจะไม่พูดยาวเลยนะครับผมนะให้ดูเป็นชุดเป็นชุดไปเลยนะครับแต่เป็นชุดที่ว่านี้ก็คือจะเป็นเลขกลุ่มนะครับเลขกลุ่มที่ว่านี้ก็คืออย่างเช่นนะครับเราดูไปก่อน ชุดนี้เนี่ยนะครับเป็นเลข สูตรเทียบชน นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของชุด10ล่างนะครับผมนะ10ล่าง10ล่างเนี่ยนะครับให้ดูไปเลย เห็นไหมครับ10ล่างของเราชนไหนครับชนเลข8นะครับนั่นก็หมายความว่า8นี่ นะครับตัวนี้ชนเลข8ทีนี้เนี่ย ไปดูต่อนะครับจำไว้นะครับ8ชุดนี้คืออะไรครับ ชุดนี้ก็คือเป็นเลขเด่นเลขวิ่งนะครับฟันตัวเดียวไปเลย เทียบชนให้อีก ตัวไหนครับเลข8เอาละทีนี้อันนี้อะไรอีกครับ อันนี้อะไรครับ8นะครับเป็นเลขวิ่งบนนะครับเมื่อกี้ของล่าง จะบนจะล่างนะครับก็ชน8เห็นไหมครับ อันนี้อะไรครับชนเลข1นะครับอันนี้ชนเลข1เป็นเลขวิ่งบนล่างด้วยซ้ำ นะครับเอาละผมจะจดไว้ก่อนนะครับ ผมจะจดไว้ก่อนที่8 1นะครับนี่เราได้ไปแล้ว1ชุดนะครับง่ายๆเลยนะครับ เห็นไหมครับทีนี้เนี่ยพอเราจดไว้แล้วเราไปเจอชุดนี้ เห็นไหมครับ เราได้8081 9091อ่ะเรามองไว้ก่อนนะครับ8081 9091เห็นไหมครับเราได้ตัวไหนครับ81เอาละทีนี้มันก็เข้าทางเราใช่ไหมครับหางเดียวนะครับผม หางเดียวเนี่ยชนตัวไหนครับ81แล้วให้ดูด้วยนะครับ81เนี่ยเป็นสูตรของบนนะครับ81เป็นสูตรของบนเมื่อกี้เป็นสูตรล่าง เห็นไหมครับ ตัวนี้พอได้81เสร็จปุ๊บนะครับตัวนี้81อีกแล้ว นะครับ8191อีกแล้วนะครับ4ชุดบนหรือล่างครับเนี่ย4ชุดล่างครับทีนี้เห็นไหมครับ จะบนจะล่างนะครับเราก็มี8กับ1เห็นไหมครับ อันนี้8กับ1ทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับเพราะสูตรคนละสูตรแน่นอนนะครับเดี๋ยวดูคลิปก็คงจะรู้เองนะครับเห็นไหมครับ8 9 1 2 1เหมือนเดิม8เหมือนเดิมทีนี้พอมา8 9 1 2อันนี้มา1 8 1 9เห็นไหมครับต่างกันไหมครับแต่ก็ชนนี่คือ เอาละทีนี้อันนี้นะครับเป็นเลขเด่น นะครับตัวนี้เด่นอะไรครับเด่นบนนะครับชี้บนไปเลยนะครับ1กับ2 1กับ2นะครับกับชุดเด่นบนอีกเหมือนกัน8กับ9นั่นก็หมายความว่านะครับผมนะ1 2 8 9เดี๋ยวจับคู่แน่นะครับเอาอันนี้อะไรครับเนี่ย พอได้1 2 8 9แล้วเอา4ตัวเดียวเลย นี่ง่ายๆเลยนะครับผมนะถ้าอย่างนี้นะครับ เอาไว้ก่อนนะครับ ถ้าอย่างนี้นะครับให้เล่นเลย4 1และ2และ8และ9เห็นไหมครับเมื่อกี้เราเห็นแต่8 1เนี่ยชุดนี้ได้เลย ชุดนี้เล่นได้เลยเนี่ย1819 2829นี่คือกลุ่มของเลข8นะครับ ทีนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ อันนี้เนี่ยเป็น2ตัวล่างนะครับเห็นไหมครับ ล่างเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่าสูตรนี้เนี่ยโอ้โหเข้ามากันแบบจริงๆจังเหลือเกินและให้ดูสูตรได้เลยนะครับนี่ตามนี้เลยเห็นไหมครับเราจะได้ที่72 74และ82 84นะครับแต่ก็ยังหนี8ไม่พ้นนะครับหนี8ไม่พ้นเอาล่ะนี่คือกลุ่มเลข8นะครับทีนี้ เรามาดูกันว่า8เนี่ยตัวไหนที่มันชนนะครับผมเยอะที่สุด เอาล่ะนะครับอย่างเช่น81เนี่ยแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเด่นเลข1เทียบแล้วก็เลข8ทีนี้คู่ของเขาที่ชนเยอะที่สุดก็คือเลข81กับ82นะครับและ ตัวไหนครับ81 82กับ เดี๋ยวผมดูให้เมื่อกี้นี้8อะไรไม่รู้อ่ะแค่นี้ก่อนนะครับ81 82กับ9192นะครับนะชุดของเขา81 82 91 92แต่ผมจะขยับที่เลข8ก่อนนะโอเคนะครับนี่คือ1ชุด ฉะนั้นนะครับไปดูเนี่ยเห็นไหม พอเราจะมาเทียบจริงๆเห็นไหมตัวนี้เนี่ยมันเป็นเลขหลักหน่วยล่างเทียบ2ชน หลักหน่วยล่างเนี่ยถ้ามันได้1อย่างนี้แล้วนะครับผมนะเมื่อกี้หลัก10เลข8เนี่ยมันหนีไม่ได้นะครับมันหนีไม่ได้ เนี่ยหลักหน่วยได้1กับ4หลัก10นะครับได้8กับ5โอ้โหแม่เจ้านะครับผมนะ จับคู่8 9กับ1 4เนี่ยมันก็ยังเข้าอีกเหมือนเดิม เห็นไหมครับโอเคนะครับทีนี้ นะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของชุดหลัก10ล่างหลักหน่วยเหมือนกันนี่หลักหน่วยล่างของศูนย์เขาตรงเลยสรุปแล้วก็คือหลักหน่วยเนี่ยนะครับเราจะได้ที่4 1 0นะครับทีนี้พอ410เนี่ยตัวเน้นของเราคือตัวไหนครับผมให้เน้นแค่1กับ4พอ นะทีนี้ ถ้าเน้นแค่1กับ4นะครับ1กับ4นี่คือหลักหน่วยเอาหลัก10ก่อน หลัก10เนี่ยผมวางไปเลยที่8กับ9นะครับ8กับ9หลักหน่วยคืออะไรครับ1กับ4จับคู่ได้เลยครับเนี่ยอย่างนี้เราเล่นได้เลย เน้นๆนะครับก็คงจะเดี๋ยวผมจะสรุปให้เอาละทีนี้ พอมองจากกลุ่มนะครับกลุ่มของเลข8เสร็จปุ๊บนะครับ พอมองจากกลุ่มของเลข8เสร็จไปดูกลุ่มใหม่ครับกลุ่มนี้ก็คือเป็นเลขกลุ่มเลข0นะครับเป็นกลุ่มเลข0และเป็นกลุ่มที่ เลขบน เอาละทีนี้เมื่อกี้ล่างไปแล้วเนาะ บนทีนี้นะครับชุดนี้เป็นเลขชุด3ตัวตรง นะครับก็คือเลขเนี่ย4ตัวมา3ตัว จำไว้นะครับ0607 2627ไปดูสูตรต่อมา เห็นไหมครับ0607 2627ชนครับ เห็นไหมครับ ถัดมานะครับ0607ไปแล้วนะครับ ทีนี้เราไปดูนะครับของกลุ่มเลข0706นะครับนี่คือชุด2ตัว06เรามีแล้ว เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ06เอาละทีนี้ พอเราได้06แล้วนะครับไปดูต่อนะครับตัวนี้นะครับ เลข3ตัวตรงนะครับชุดเดียวนะครับผมได้ตัวไหนครับ720เอาละแล้ว720นี้ยังไงก็ต้องลงใช่ไหมครับเพราะมันไปเจอกับชุดนี้ นะครับเอาแล้วนะครับเข้าใจแล้วนะทีนี้จาก720ไม่พอนะครับผมไปดูตัวที่มันชนเลยทีนี้ นี่ตัวชน นะครับตัวชนก็แสดงว่าตัวนี้ไปอยู่ในกลุ่มของ706เห็นไหมครับ720 07 207 720 407นะครับแล้วก็206เอาเป็นว่านะครับฉะนั้นนะครับอันนี้เห็นไหมครับอันนี้เหมือนกัน720 206นะครับและ607นะครับเดี๋ยวผมลงให้นะครับ720 206นะครับเอาง่ายๆเลยนะครับผมนะตัวบนที่มันชนกันดีๆ7 2 0นะครับแล้วก็206 607เอาละเมื่อกี้อันนี้บนแล้วนะครับที่ผมจดให้เลข3ตัวนะครับนะเดี๋ยวบนเดี๋ยวข้างล่างผมจดไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูกันเมื่อกี้นี้มันมีแต่81นั่นแหละเอาละทีนี้ พอเราได้กลุ่มเลข0กับเลขนี้แล้ว นะครับกลุ่มเลข0กับเลข8นะครับ8118ไปแล้วนะครับทีนี้ นะครับทุกคนครับ ไปดู เห็นไหมครับ05 06 1ชุดดูนะครับตัวสูตรคนละอย่างกันเลยนะครับ อันนี้อะไรครับ01 05 06เหมือนกันใช่ไหมครับ05 06ลองจ้องตัวนี้ดีๆนะครับ06เนี่ย เห็นไหมครับ อันนี้อะไรครับเลขมา3ตัวนะครับ4ตัวมา3ตัวนะครับ4ตัวมา3ตัวนะครับก็คือ05 06นั่นก็หมายความว่าไอ้05 06เนี่ยเป็นขบวนเลยเป็นชุดของเขา นะครับเป็นชุดของเขาเนี่ย05 06 15 16นะครับอย่าลืมนะครับ05 06และ1516เห็นไหมครับ ทีนี้นะครับมันจะมีนะครับ05นะ05เนี่ย โอ้โหเยอะมากนะครับเยอะ คำว่าเยอะเนี่ยก็ต้องมีชุด3ตัวด้วยใช่ไหมครับแน่นอนนะครับชุด3ตัวเนี่ย ชุด3ตัวนี้มีแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะคัด ตัวที่มันชนเยอะที่สุดนี่คือชุดที่ชนที่สุดนะครับก็คือ05 06 15 16และ ตัวนี้เลยครับ 80 81 90 91ทุกคนน่าจะเห็นแล้วลงไปแล้ว เห็นไหมครับเอาง่ายๆเลยนะครับ ทีนี้ นะครับเราไป ชมนะครับทีนี้ผมจะ คัดให้แล้วทีนี้ นะครับผมจะคัดให้แล้วเราไปดูกลุ่มของเลข นี่เลย นะครับสรุปแล้วก็คือเด่นบนเนี่ยนะครับเด่นบนเนี่ย705นะครับและวิ่งบนนะครับ วิ่งบนเนี่ยผมให้วิ่ง7นะครับผมให้วิ่ง7นะแล้วทีนี้ชุดที่มันชนเยอะที่สุดเห็นไหมครับ ชุดที่มันชนกันเยอะที่สุดเนี่ย นะครับเดี๋ยวจะสรุป นะครับก็คือ720นี่ไง เดี๋ยวผมสรุปให้เลยนะครับชุดที่มันชนกันเยอะที่สุดนะครับที่ผมเขียนมาเมื่อกี้นี้ เห็นไหมครับ720 206 607ใส่เลยครับ สรุปบนนะครับฟันเลยครับ7 2 0นะครับแล้วก็2 0 6 6 0 7นี่คือชุดเน้นที่สุดนะครับเอาล่ะ ทีนี้ ตัวเลข1มันก็มีนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะเมื่อกี้นี้ ถ้าตัวเลข1มีนะครับมันจะมีแค่18กับ17กับ15แค่นั้นนะครับ18 18เนี่ยตัวหลักร้อยแน่นอนนะครับ4 1 8เห็นไหมครับและทีนี้นะครับ17ล่ะ17ของเรานะครับ2 1 7ถ้า17นะครับให้เล่น2 1 7 4 1 8นะครับ นี่แหละมันก็จะอยู่ในเกณฑ์นี้นะครับและจาก418เนี่ยนะครับเรายังขาดอยู่1ตัวคือ1อะไรครับ17 18 16ครับ716ครับ นี่ นะครับชุดนี้เนี่ยจะเป็นชุดเลข3ตัวตรงๆเลยนะครับชุดนี้จะเป็นชุดเลข3ตัวตรงๆเลยทีนี้ให้ตัดเล่นที่2ตัวเราจะได้ตัวไหนครับ อันนี้สำหรับบนนะครับอย่าลืมนะครับอันนี้สำหรับบนนะครับ ถ้าตัดเล่น2ตัวเนี่ยมันต้องไล่เลข0เลย นะครับก็คือเลข0นะครับ05 06 07และ08เดี๋ยวผมตัดให้นะครับเผื่อผมตัดให้นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยนะครับ 1ก็จะเป็น16 17และ18นี่คือชุด ที่คัดออกมาเมื่อกี้นี้อ่ะอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูชุดเลยนะครับทั้งหมดเนี่ย นี่เลย นะครับทั้งหมดนะครับตัวเลขชุด3ตัวตรงเนี่ยทั้งหมดทุกท่านครับ เราจะเห็นทันทีเลยว่า720 207ชนกันเยอะที่สุดและ206นะครับนี่ครับตัวเลข0กับเลข7จากนั้นนะครับเป็นกลุ่มของเลข5เห็นไหมครับ เราแอปเปิลให้ดูกลุ่มเลข5เลข6นะเราจะเห็นทันทีเลยว่า05 06 07เนี่ยคือยืนตัวแน่นอนนะครับ05 06 07คือยืนตัวแน่นอนเห็นไหมครับสำหรับเลขบนทีนี้ เห็นไหมครับไปเจอกลุ่มเลข8ทีนี้ กลุ่มเลข8ของเรานะครับก็จะมี81กับ08เช่นนั้น นะครับเอาเป็นว่านะครับในงวดนี้เนี่ย ฟันง่ายๆเลยนะครับฟันง่ายๆเลยนะวิธีจะฟันเลขเล่นเลขครับอ่ะไปดูล่างเลยอันนี้คือบนนะครับบนก่อนก็ได้ บนนะครับเดี๋ยวผมสรุปให้แต่ให้ทุกคนเซฟไปก่อนเผื่อไม่เหมือนกันนะครับโอเคนะครับ ล่างนะครับ เราไปดูเลขเด่นก่อนเด่นล่างเราจะเห็นทันทีเลยว่า8กับ1ที่ผมให้ดูเมื่อกี้คือชุดนี้ เด่นล่างนะครับและอยู่ในตำแหน่งของหลัก10เห็นไหมครับ อันนี้เลข8ส่วนตัวนี้เลข1แน่นอนนะครับเอาละทีนี้ไปดูในส่วนของหลัก10หลัก10ก็ยัง8อีก นะครับหลัก10เราจะได้8 5 9นะครับไปดูหลักหน่วยครับหลักหน่วยได้4กับ1ที่ผมบอก นะครับหลักหน่วยทีนี้ นี่คือจับคู่ นะครับ10หน่วยก็คือ8 4 8 1 9 4และ91นะครับ5 4 5 1เห็นไหมครับทีนี้เนี่ยผมฟาดเน้นให้3หาง อย่าลืมนะครับตรงนี้ผมบอกเลยละนะครับ3หางแต่ถ้าอยากให้ดีอย่าลืม05ด้วยเพราะไอตัว05เนี่ยมันมาแกวเขา ถ้าเป็น05ยิ่งดีใหญ่เราก็ได้แค่4ชุดตัวเน้นเนี่ย4ชุดที่ว่านี้ก็คือ8 1 5 1นะครับ8 1 5 1และ05กับ84เพราะอะไรนะครับ81ถึงเน้น คือมันต้องบอกว่าคือที่สุดแล้วนะครับเอาละทีนี้บนทีนี้ นะครับส่วนบนเนี่ย แอปเปิลจะเน้นตัวไหนคือตรงเนี้ยผมได้จดไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็คือนี่แหละที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ทีนี้ถ้าจะเน้นเลข1นะครับ เราจะเล่น7 0 5ชนเยอะ นะครับแล้วก็7 1 5 นะครับชุด3ตัวนี้นะครับผมถ้าเป็นผมเลือกเลข5ถ้าสมาชิกเลือกเลข5ให้เล่น05กับ15เท่านั้นพอย้ำนะครับ ในเมื่อสมาชิกเล่นเลข5เนี่ยให้เล่น05กับ15ทีนี้ถ้าสมาชิกจะเล่นในส่วนของตัวเลข0เนี่ยก็ให้เล่น06 07และ05เท่านั้นเอง นะครับ ไปดูนะครับทีนี้ผมจะเอาแบบเด็ดๆนะครับ เด็ดๆที่ว่านี้ก็คือสรุปเลยแล้วกันนะครับเป็นชุด2ตัวล่าง2ตัวล่างนี้นะครับไม่ว่าจะชุดเต็มอันนี้คือสำหรับคนงบน้อย ชุดเต็มผมรายละเอียดผมลงไปแล้ว สำหรับคนงบน้อยนะครับงบน้อยเนี่ยให้เล่นที่8480และ81วิ่ง8นะครับสำหรับล่างนะครับเอาละทีนี้0ไปติดดับให้โยงมานี่เลยโยงมาข้างบนเลย นะเพราะมันติดดับล่างแต่ก็ไม่แน่นะครับเลขดับไม่มีอะไรแน่นอน ฉะนั้นเนี่ยครับถ้าอยากให้เน้นจริงก็คือ84และ81เห็นไหมครับ อย่าลืมแล้วกันนะ82ยังมีอยู่นะครับเมื่อกี้นี้ชุด82ก็เพียบเหมือนกันนะครับแต่เปิ้ลเนี่ยลงให้เพียงเพราะว่าคนงบน้อยไปดูบนครับ บนผมให้4ชุดเหมือนกันชุดเน้นเห็นไหมครับคือมันต้องมี05 15แล้วก็1707ทีนี้ ไปดู นะครับไปดูในส่วนของชุด3ตัว เหมือนเดิมครับผมชุด3ตัวก็ไล่หลักร้อยที่247แน่นอนผม เห็นไหมครับหลักร้อย แล้วทีนี้เนี่ยเอาแบบที่ว่าบนล่างเลยนะ บนล่างที่ทุกคนจะ ไม่ต้องทิ้งนะห้ามทิ้งเด็ดขาดบนล่างเนี่ย นะครับห้ามทิ้ง อย่าลืมเอาละนะครับวันนี้เนี่ย นะครับก็ ต้องขออวยพรให้ทุกๆคนนะครับทุกท่าน นะครับโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ เดี๋ยว4 โมงกลับมาเจอกันเลขนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมว่าจะไม่หนีเกินจากเลข879แน่นอนนะครับส่วนถ้าต่ำไปก็เป็น012แค่นั้นแหละครับตามสถิติของเขาขอให้ทุกท่านโชคดีฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ